เฟืองติดเครื่องครับ จอดเอาออกเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งรถอัดเฟืองครับ รถอัดเฟืองหรือว่ารถอัดฟางครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ บ่ได้ตามรถเกี่ยวข้าวครับมาตามรถอัดฟางข้าวครับ อยู่ทงไร่ทงนาคือเก่านี่แหละครับ เห็นบ่ได้ครับ ถ้าเห็นก็ได้แวะถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเลยล่ะครับนี่ เบิ่งกันไปเพลินๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ออเดอร์หลายเด้ครับ เจ้าของนาเพิ่นจองคิวไว้เลยครับนี่ หลายท่งเลยครับเพิ่นจองคิวไว้ครับ อัดนำบ่ทันครับ เพราะว่าเป็นเทศกาลอัดเฟืองแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็อัดเฟืองเก็บไว้ครับ เก็บไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ เหลียวไปทางพุ่นเห็นเถียงนาน้อยครับ โอ้ย บรรยากาศดีเลยแหละครับนี่ ลมวอยๆครับ นั่งเถียงนาน้อย ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ค่อยๆอัดไปเรื่อยๆครับ ครับวนเป็นวงกลมครับ วนจากข้างนอกเข้าทางในครับ วนเข้ามาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ ไหลลื่นดีเลยครับช่วงนี้ เฟืองบ่อยากซุ่มปานใดครับ เฟืองแห้งดีอยู่ พอเฟืองแห้งก็ไหลลื่นครับ อัดแบบต่อเนื่องเลยครับ แต่ถ้าไปเจอหม่องใดที่เป็นเฟืองซุ่มหรือว่าเฟืองเปียกนี่ครับ เครื่องอยากติดครับ ความเร็วก็กำลังพอดีครับ ขับไปช้าๆผมก็จะได้ถ่ายคลิปแบบนิ่งๆครับ ถ่ายคลิปนิ่งๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ อันนี้ก็มีแผนกกองครับ นี่ครับ กองไว้ กองมาร่วมกันไว้ครับ กองเป็นกองไว้ กองหนึ่งก็5ก้อนครับ วนใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ก็ เริ่ม 2-3 รอบแล้วครับตอนนี้ เข้ามากลางๆแล้วล่ะครับ หลังจากที่อัดช่วงขอบไปแล้วกับ วนเข้ามาช่วงกลางครับ เฟืองน้อยๆเพิ่นก็เก็บครับ บ่เว้นไว้เลยครับ ว่าแต่เห็น อัดไปเรื่อยๆครับนี่ครับเก็บให้เบิดเลยครับ เป็น ละเอียดดีอยู่ครับ มาเจอมองน้อยมองหลายครับ นี่ก็อัดได้หลายเติบเลยได้ครับ อัดมาได้ 2-3 ไร่แล้วครับตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ